โอเค ก็สวัสดีนะครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะมาบอกรายละเอียดนะครับ ในเรื่อง ID ของผมที่ผมกำลังจะขายในตอนนี้นะครับ วันนี้ นะครับผมก็ใช้เวลาไต่ตองมาพอสมควรและระยะหนึ่งนะครับผม คือ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่กรีนผมเสียดาย ID พี่ว่ะ พี่กรีนผมเอาของมาให้พี่เล่นพี่เอาไปขายทำไม หรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับ หลายหลายหัวข้อตรงนี้นะครับผมก็ได้ตอบไปแล้ว 1,900 คนที่นั่งดูผมในวันนั้นนะครับ แต่วันนี้ผมก็ต้องทำคลิปออกมาครับ เพื่อที่จะว่าวันนี้ผมจะประกาศขายเป็นทางการแล้ว นะครับผม ก็คือจะมาคุยเรื่องเหตุผลด้วย แต่ผมก็จะคุยไม่นานมากนะครับ ก็คืออธิบายสั้นๆพอนะครับผม เหตุผลที่ผมขายเนี่ย คือผมก็เอามาอัพ CPU นะครับผม แล้วก็เมนบอร์ดของผมนะครับผม อัพเพื่ออะไร เพื่อการ stream ครับ เวลาผม stream การประมวลผลของ ตัว CPU แล้วก็พวกภาพ ความคมชัดของภาพ ความกระตุกลื่นแบบนี้หลายๆอย่างนะครับ ถ้าผมอัพสิ่งนี้ขึ้นมาได้ เพิ่ม CPU ขึ้นมาได้ มันก็ช่วยให้ผมมีอรรถรส คนดูก็ได้อรรถรสมากขึ้น ดูสนุกมากกว่าเดิม ดูได้ภาพสวยกว่าเดิม แต่ส่วนเรื่องความคมชัดก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตครับ เพราะว่าผมจะต้องอัปเดตอีกอย่างหนึ่ง เหลือแค่เน็ตอินเทอร์เน็ตอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าผมอัพสเปคคอมเซตนี้เสร็จปุ๊บคงจะต้องไม่มีอะไรที่ต้องอัพละนะครับ เต็มที่ก็คืออาจจะเพิ่มนิดหน่อย แต่คือมันก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นเน็ตมากกว่า นะครับผม เน็ตที่เสถียร เน็ตที่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้น คือผมอยากจะบอกตรงนี้ว่า ไอ้เจ้าตัวเงินเนี่ยที่ผมจะเอามาขายเอา ID ที่ผมเล่นมาตลอดเนี่ยเอามาขายเนี่ย ผมไม่ได้เอาขายมาเพื่อเฮ้ยผมจะไปเที่ยวผมไปอะไร ผมเอามาขายเพื่อที่เฮ้ยผมอยากเดินต่อปะ ผมพูดตรงๆว่าผมอยาก stream ต่อ อยาก stream ให้มันดีขึ้น มีความเสถียรมากขึ้น แล้วตัวเราเองเป็นคนเล่นก็สนุกมากขึ้น นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้สเปคคอมของผม CPU i5 เวลาเรา stream ค่อนข้างที่จะหน่วงนะครับ หลายๆคนดูบอกเฮ้ยพี่กินหน่วงตรงไหนคอมพี่ไหวแล้ว ไม่จริงนะครับผม คนดูลื่นฮะ คนเล่นกระตุกนะครับผม ทุกวันนี้คอมผมกระตุกมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่เรื่องนี้ด้วย นะครับ เป็นว่า ประเด็นตรงเนี้ย ผมก็ต้อง ขอพูดเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ขอโทษนะครับ ถ้า หลายคนไม่เห็นด้วยนะครับผม แต่นี่คือเส้นทางชีวิตของผมครับ ผมเลือกแบบนี้ ผมขอ เลือกที่จะขายมันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะเอามาอัปเกรด ตัวคอมของผม แล้วก็เวลา stream มันจะได้สนุกมากขึ้น คนดูหลายๆคนมันก็ได้โอเคมากขึ้น แค่เรานับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่ ทำไมจะทำไม่ได้ครับ พูดจริงว่าสำหรับผมถามว่า มันยากไหม ที่จะมานั่งเล่นใหม่นับหนึ่งนั่งฟาร์ม skill เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับ แต่ว่า เพื่อการ stream ที่ดีขึ้นนะครับผม แล้วผมก็จะกลับมา stream เป็นงานเป็นการจริง ๆ แล้วนะครับผม รอผมหลังจากอัพสเปคคอมเซตนี้นะครับ ผมก็กลับมา stream จันทร์ถึงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือผมจะหาวันว่างจะไม่บอก คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมวันไหนก็คือ the lucky ก็คือเดี๋ยว stream วันนั้น วันไหนว่าง ส่วนวันจันทร์ถึงพฤหัสผมก็จะกลับมา stream แบบเต็มตัวนะครับ หลังจากที่ผ่านมาผมไป meeting ไปใช้คำว่าไปพักผ่อนมานะครับผม ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องกลับมาเต็มที่อีกครั้งนะครับผม อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าจบเรื่องนี้กันไป สิ่งแรกครับ ผมจะเริ่มจากตัวละครก่อนนะ ตัวละคร 5 ตัวละครนะครับผม ตัวละครแรกครับ เล่นไป 22 วันฮะ แล้วก็เนี่ยมันมีนี่เหลือไม่รู้เหลือไว้ทำไมนะครับ 300,000 ก็ลบ 100,000นะครับ 116,000 นะครับผม คิวก็ตามนี้เลย 9,000 เนี่ยเป็นหมื่นนะครับ ส่วนตัวละครที่ 2 ครับ อันนี้จะเป็นตัวเดี๋ยวผมเอาของออกมาก่อน มันจะได้ดูแบบรวมๆกันหน่อย อันนี้คือตัว no drop ครับ อยู่เซิร์ฟ no drop ผมเลยเอาไว้ในช่องนี้นะครับผมจัดมาเซตนี้ เดี๋ยวผมจะให้คร่าวๆประมาณนี้พอละทิ้งไว้นี่แหละ นี่ก็คือตัว no drop นะครับผม เอาไว้ใน no drop ลบ26,000ครับ Assassin นะครับ ค่าก็ประมาณนี้ skill เต็มนะ ต่อมาครับ ตัวที่ 3 ครับ ก็ ตัวนี้ก่อนหน้านี้ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อตัวละครทุกๆตัว เพราะว่าผมต้องเอาไปใช้ในของผมเองนะครับ ก็ตัวนี้ลบหมื่นกว่าครับ skill ก็เกือบเต็มฮะ เหลือ skill สุดท้าย skill นี้เป็น skill ที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ใน ID ใหม่ผมก็ไม่ฟาร์ม skill นี้ คือเล่นไปเรื่อยๆรอมันเต็มเองแล้วเราค่อยอัพ skill นี้เป็น skill ที่ทำให้เวลาเราเดินเนี่ยซอมบี้มันจะเดินตะระยะเสียงเท้าเราเนี่ยซอมบี้ก็คือมันจะไม่ค่อยได้ยิน อะไรประมาณนี้ พูดง่ายๆว่าซอมบี้ไม่ค่อยไล่เรานะครับผม โอเค ตัวที่3ไอ้ตัวที่ 4 ครับ ตัวนี้ก็ลบ17,000นะครับผมคิวก็ตามนี้ ส่วน skill นี้คือเต็มนะครับ skill เต็มตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ safe บนฮะ ตัวนี้อยู่ safe บนนะครับ skill เต็มเช่นกันครับ เหลือ skill สุดท้ายนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย โอเคสำหรับเรื่องของนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยตั้งแต่ แรกอะผมให้ดู GC ก่อนแล้วกันฮะ GC ผมเหลือ 8,300 พรีเมียมผมเพิ่งเติมไป น่าจะเหลือประมาณ 20 วันนะครับ โดยประมาณ ดอลลาร์เหลือ 79,000ครับ GC เหลือ 8,300 นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มดูกันครับว่า ID ผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็มี IMI ฮะ เอาเป็นชิ้นๆก่อน โดยประมาณก็ 1,200 กว่ากระบอกนะครับ Sig Sauer 400 กว่ากระบอกนะครับ M107 Nvidia 3 Muser SRG 15 ครับ SPO 66 กระบอกครับ แล้วก็ของแรโดยประมาณนี้ Honey Badger นะครับผมก็มี 517 นะครับ ก็มีนี่อีกนิดหน่อย นะครับ ลองดูเอาสกาเขียวก็มี 3 กระบอกครับ Blaser R93 ก็จะมี 7 กระบอกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ Nvidia 3 QBZ 77 กระบอก FAMAS 195 ครับ แต่พวกปืนพกไอ้พวก B93R นี่ผมมีเยอะนะ ลองดูเอาฮะ นี่ก็เคลียร์วิวนะครับ ฟาร์มาไทเกอร์นะครับ สกาก็เคลียร์วิว ป้าเชงผมมี 150 กระบอกนะครับ DTA ผมมี 4 นะครับ เชเทคผมมี 2 IMI เดลมี 6 M107 เดลมี 2 ครับ VS Vintorez นะครับ 1 กระบอก แล้วก็นี่ฮันนี่น้ำนะครับผม GX นะครับผมมี 85 กระบอก Lucky Ford ผมมี 43 ฮะ ซิก AN94 นี่มีอีก เดี๋ยวค่อยไล่ลงไปเรื่อยๆฮะ อ่ะ มูเซอร์อีลิทนะครับผม นี่ก็หน้าไม้ ของคร่าวๆใน ID CheyTac Nvidia อีก 2 กระบอกนะครับผม ก็น่าจะมี 3 กระบอก CheyTac อยู่ข้างล่างที่น้ำหนักไอ้ที่เปอร์เซ็นต์มันไม่เต็มร้อยนะครับ แล้วก็ R93 Galaxy ครับผม แล้วก็นี่ฮะ LA90 Nvidia นะครับผม อันนี้ปืน QBZ สายฟ้าก็มี 6 กระบอก LA94 บวกอีกเป็น 17 ก็นี่ก็เป็น 38 บวกกันนะครับ ก็ M107 ผมมีอีก 4 กระบอกนะครับผม AR 39 สกาไข่ 215 นะครับ แล้วก็มาสดะ ลูกซองโดยประมาณ P90 นะครับ LA90 มีไม่มากครับ เพราะผมใช้เยอะ มาสดะอะไรพวกนี้ อ่ะ สไน นะครับ VS ขาวนะครับ Galaxy 1 กระบอกนะครับ แล้วก็มีนี่ SP66 ครับ ของวันวาเลนไทน์นะครับ 1 กระบอกเอ้ย 2 กระบอก อันนี้ก็มี 9 อันนะ ถ้ากับว่าอันนี้สายฟ้ามี 9 กระบอก QBZ ก็อ่ะบวกไป 9 กระบอก 77 บวก 9 นะครับผม SVD 10 กระบอกครับ สกาฟ้าผมเอาส่วนมากไปแลกหมด สกาฟ้าผมไม่เก็บไว้ ผมไม่ค่อยเล่น สกาฟ้าผมเอาไปแลกเป็นพวกหมวกเคไนท์หมดนะครับ ก็มีซิกล็อกกี้อีกฮะ อีกนิดหน่อยผสมกันมาซิกอีก 14 กระบอกครับ นี่ฮะ LA90 LX นี่ LA90 Nvidia เท่ากับมี 5 กระบอกครับ โอเค ฟาร์มาร์ท AW 1 กระบอกครับ แล้วก็มี VSS นะครับ ของนี้ Dead Binger นะครับผม อีก 1 กระบอก นะครับ แล้วก็ Nvidia 6 TT Esport FAMAS TT Esport นะครับ CheyTac Nvidia เท่ากับมี 3 กระบอก แล้วก็ Kit Super V 1 กระบอก นะครับ โอเค นี่สำหรับพวกปืนนะครับ เราไปดูหน้า 2 กันเลยฮะ หน้าที่ 2 ก็เป็นพวก Mac นะครับผม ก็นี่ฮะ C Max 758 นะครับ ID พร้อมเล่นทุกอย่างฮะ แล้วก็นี่ฮะ โดยประมาณ Mac V D Mac หน้าไม้นี่ Mac ผ้าเชงนี่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์นะครับ Mac ผ้าเชงแพงมาก ผมมีอยู่ 298 Mac นะครับผม ก็น่าใช้ได้เยอะอยู่นะ ป้าเชงมี 150 กระบอก นี่มีอยู่ 298 Mac นะครับ ก็ผมใช้คำว่า มันก็ใช้ได้แบบไม่หมดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงกันต่อครับ ผมเมื่อกี้ผมก็ลืมเพลงมันจบไปนานละ โอเคครับ ต่อกันเลยครับ ก็โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ Mac M07 Mac A94 นะครับ คร่าวๆนะครับ อาวุธตีผีนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ฮะ ส่วนพวกระเบิดนะครับ ผมเก็บเอาไว้ซ้อมนะครับ ระเบิดจะไม่มีในนี้นะครับผม ระเบิดจะมีแค่ เป็นระเบิด rare นะครับ แต่ถ้าเป็นระเบิดที่บาดาบูมผมจะเอาไปใช้ทั้งหมดนะครับ ก็นี่ฮะ เนี่ยของ rare เยอะครับ พวกมีด rare ดาบ rare คาตาน่าอะไรพวกนี้ฮะ NVIDIA มี 3 อันฮะ ตีไม่พัง แล้วก็มีนี่ครับ นี่3ครับ นี่ ระเบิดกระทง 52 อันนะครับผม มีค้อน มีดาบเลเซอร์ครับ ดาบเลเซอร์ ดาบเลเซอร์มี 2 อันนะครับ แล้วก็ระเบิด นะครับ นี่ฮะ ตามนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกอาวุธตีผีนะครับ ต่อมาเรามาหน้าชุดเกราะกันบ้างนะครับ โอเค โดยประมาณนะฮะ โดยประมาณก็คือกระเป๋าก็พร้อมใช้ กระเป๋าพร้อมเล่นเนี่ยมี 17 ใบนะครับ เนี่ยหมวก NVIDIA เสื้อเกราะ NVIDIA นะครับ เกราะน้ำ9ตัว นี่ฮะ โดยประมาณเกราะ เลเวล3นะครับ 106 ตัว นะครับ บวกรักแม่10ใบนะครับ เนี่ยเกราะเดล สวัสด75 ตัวครับ ก็ stream ล่าสุดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ ผมไม่ได้เอาออกมา แล้วก็เสื้อเกราะ NVIDIA ฮะ สวัสด NVIDIA หมวก NVIDIA เสื้อเกราะเลิฟมัมฮะ เป็น MTV นะครับผม กระเป๋าหมวก XL 2 ใบนะครับ แล้วก็เซต Galaxy ทั้งเซตนะครับผม custom เหลือ 92 ตัวนะครับ แล้วก็เกราะเลปู1ตัว ชุดนี้น่าจะมีประมาณ 7 นะ 7 ตัว ใช่ หมวกนี่ 8 ใบอิเล็กตรอนนะครับผม เสื้อเกราะคอมมานโด 5 ตัว นะครับโอหมวก 9 ใบครับ นี่ครับ รวมนี่ด้วย K9 195 ครับ ก็คือพร้อมเล่นนะครับ เสื้อเกราะ รักแม่นะครับ เอ้ย รักพ่อถุย รักพ่อครับ 1 ตัวครับ แล้วก็มีหมวกแรอื่นๆนะครับ กระเป๋า NVIDIA อะไรพวกนี้ นะครับ ชุดสวัสดเนี่ย มันก็ยังเหลือ ก็มีเซตนี้ให้อีก1เซตนะครับผม โอเค หมวกรักแม่เท่ากับมี11ใบนะ มีนี่อีก1ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะของนะครับผม อาหารนะครับกินทั้งชาติไม่หมด ผมรับประกันเลยฮะ คุณกินไปเถอะครับ เล่นไป ผมเล่นมา2ปีครับ ไม่ใช่2ปีตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับ ผมมีอาหารมาขนาดเนี้ย เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ ใช้มาจนทุกวันเนี้ยยังเหลือขนาดเนี้ย ก็ลองคิดเอาฮะ อาหารนี่กินได้เยอะครับ กินได้เยอะ โอเค ทีนี้เรากลับมาหน้าสุดท้ายครับ ไอ้หน้าไม่หน้าสุดท้าย หน้าพวกอุปกรณ์เครื่องใช้บ้าง ยาครับ DX ผมมีให้ 2,508 ชิ้นนะครับผม บังเกอร์ barricade อะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะหน่อย พวก sandbag มี 847 นะครับ บังเกอร์นี้ 388 เอาไว้เล่นกิจกรรม เอาไปทำอะไรก็ได้ โอ้โห เข็มฉีดยานี่ใช้ยันลูกบวชเลย นะครับ แล้วก็พวกตู้เซฟค่อนข้างเยอะนะครับ ตู้เซฟเดี๋ยวเราไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ rangefinder ผมมี 315 binocular 129 นะครับ med kit ก็ตามนี้นะครับ ตู้เซฟดำจะมีทั้งหมด 23 ตู้นะครับผมแยกออกมา 4 ตู้นะฮะตอนแรกมันมี 27 ผมแยกออกมา 4 ตู้ แต่ตู้ rare จะอยู่ในนี้ครบทุกใบ ผมไม่ได้เอาไปใช้นะครับ ผมแยกตู้เนี้ยเอามา 4 ตู้ เพราะว่าเอามาเล่น ID ใหม่ ผมเอาไปฟาร์ม แล้วก็เอาไว้เก็บเวลา stream นะครับผม ส่วนอื่นๆอยู่ครบครับ ทีนี้เรามากันที่โล ZB ฮะ โลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีตู้โนรา3ตู้ฮะ antibiotic 1140 bandage 488 ครับ แล้วก็ ตู้คอเคียวิว2ตู้ เดล3 ฟอร์สฟอร์ตี้2คอแซน3ล็อกกี้2นะครับ แล้วก็มีโล่ชิบินะครับ ชิบิจิบิ55 ชิ้นนะครับผม แล้วก็โล่เนี่ยฮะ100 100 100 โดยประมาณนะครับ กล่องซ่อมมีให้ครับ กล่องซ่อมมีให้ พวกยา TT แล้วก็ยากาคิลเลอร์มีเยอะอยู่ นะครับ ตู้ NVIDIA ครับ มี 3 ตู้ ICT มี 2 ตู้ครับ แล้วก็มีโล่ ZB ให้ 312 ชิ้นนะครับผม Painkiller 936 ครับ แล้วก็เป็นตู้เซฟทั้งหลายนะครับผม อิเล็กตรอน 1 ตู้ เทพทู 1 ตู้ Airport Galaxy แล้วก็นี่ฮะ อ่านว่าอะไรวะ Personal อ่ะ Personal Locker โอเค อีก 1 ตู้นะครับ ตู้ปลา ไปหน้าสุดท้ายเลยครับ พวกอันนี้มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ฮะ จะเป็นของพวก sniper มากกว่าที่มีเยอะนะครับ พวก Switch Arm Scope Tactical Scope นะครับ แล้วก็พวกforward grip ผมไม่เคยใช้นะครับ เลยไม่ค่อยมีนะครับ พวก Compact Scope มีนิดหน่อยฮะ เอาไว้ใช้เล่นๆนะครับผม ใครที่ชอบใช้ก็มีให้เล็กน้อยครับ มีไม่มากเท่าไหร่ โอเค ของ ID ผมโดยรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้ฮะ คือถ้าถามผมว่าผมตั้งราคาเริ่มต้นไว้ที่เท่าไหร่นะครับผมก็ตอบได้เต็มปากว่า ตอนนี้ ถ้าผมเปิดราคาผมเปิดไว้ที่ 25,000 แล้วกัน นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 25,000 แต่ส่วนเรื่องราคาอื่นๆนะครับ เราก็มาคุยกันที่หลังไมค์ inbox มาคุยกันนะครับผม ตอนนี้ผมตั้งราคาไว้ที่นี่ก่อน ถามว่าเฮ้ยพี่กิน ID ละ 25,000 นี่มันแพงไปไหมพี่ ส่วนตัวผมทำไมพี่ไม่เอาของมาแยกขายหรืออะไร ส่วนตัวผมถ้าเอาของใน ID เนี่ยไปขายเนี่ย มันก็จะได้ประมาณสัก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ ผมไม่ใช่พ่อค้าอย่าไปมั่วดีกว่า โดยประมาณผมว่า ID ผมเนี่ยถึงประมาณสัก 18,000 นะครับผม พวกของอะไรเงี้ย น่าจะถึงอยู่ ได้อยู่ประมาณ 15,000 ประมาณนี้ว่าไป อันนี้ผมไม่รู้นะราคาจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ นี่ก็มั่วๆไป ของใน ID ก็มันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ทำไมผมถึงอยากได้เกิน 20K นะครับ เพราะว่า ตัว CPU ก็หมื่นกว่า เมนบอร์ดอีกก็รวมไปเป็น 20,000 พอดีฮะ ที่ผมจะทำนะครับผมเลยตั้งงบให้มันเกินไปนะครับ แต่ใครมีราคาอื่นมาเสนอ คุณก็ลองเสนอมาได้แล้วขอคนเอาจริงๆครับ ครั้งนี้ นะครับผม คือใครคิดจะจองนะครับ คือถ้าคุณไม่ใช้เงินมัดจำคือคุณก็นัดสถานที่แล้วคุณมาหาผม ถ้าผมไปหาคุณคุณต้องมีเงินมัดจำให้ผม นะครับ ผมจะไม่เสี่ยงแล้วนะครับ ใครซื้อขายกับผม คุณกลัวผมโกง คุณก็ไม่ต้องซื้อกับผม หลังจากครั้งนี้ผมขอเด็ดขาดเรื่องนี้นะครับ ผมโดนโกงมา1ครั้งแล้ว ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าทำบุญทานทานกันไปฮะ ค่ารถไม่กี่บาทนะครับผม แต่ครั้งนี้ใครจะจองหรือใครต้องการจริงๆนะครับ สามารถครับ สามารถคุณอยากมารับที่บ้านผมเลย หรืออยากมารับแถวๆ เรียกว่ามานัดเจอผม ก็ได้นะครับ เซ็นทรัลหรือแถวอนุสาวรีย์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าให้ผมไปหาก็ต้องมีเงินมัดจำให้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากเสี่ยงอีกแล้วนะครับ ผมใช้คำนี้ด้วยเงินจำนวนนี้ผมไปผมค่อนข้างที่จะเสียเวลาพอสมควร ผมใช้คำว่าผมไม่โกงคุณอยู่แล้วครับ ทุกคนผมไม่โกงอยู่แล้ว เพราะว่าผมโกงไป1ผมเสียเครดิต2ผมทำไปผมไม่ได้อะไรดีฮะ ซึ่งผมต้องการที่จะ stream ต่อครับ ผมต้องการทำงาน ผมเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำทำงานไปเรื่อยๆนี่แหละครับ รอเงินเดือนออก เงินเดือนออกผมก็เอามาช่วยครอบครัว ช่วยตัวผมเองนะครับ แล้วก็ไปใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ใช้คำว่าเราอยู่กันในสังคมเนี่ย มันไม่คดโกงกันอยู่แล้วล่ะ อย่างตัวผมอะผมมั่นใจตัวผมที่สุดนะครับ ส่วนคนอื่นจะมั่นใจในตัวผมไหมนั่นอีกเรื่องนึงนะครับ แต่ผมก็จะซื้อขายกับผม ผมไม่มีทางแล้วครับ ที่จะให้หอบสังขารไปโดยที่ผมไปแล้วเสียฟรี นะครับ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับ ผมก็ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้กันนะครับ ก็ ครั้งนี้จริงจังครับ การซื้อขายครั้งนี้ก็คือ ID ใหม่ผมมีพร้อมแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครับ จุดหนึ่งว่าผมเป็นคนทำงานเหมือนกันครับ วันนี้ผมคิดว่าทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ผม มีคนรู้จักในเกมนี้ถึงจะไม่มากนะครับ แต่ผมก็มีกลุ่มคนรู้จักกลุ่มหนึ่งเล็กๆนะครับ กลุ่มเล็กๆที่รู้จักผม ชื่นชอบผม หรือว่าบางคนชอบดูหรืออะไรก็ช่างติดตามด้วยเหตุผลอะไร ก็คือมีคนติดตามผมอยู่ในทุกวันนี้ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าผมขอ เล่นใหม่เลยแล้วกัน เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ แต่ ตัวโปรแกรม stream เราเดินขึ้น นึกออกไหมว่าตัวเกม Infest ผมยังอยู่กับ ผมต้องไปนับหนึ่งใหม่ แค่ตัวเกมผม เกมมันเริ่มเล่นใหม่ได้ แต่อย่างพวกสเปคคอม เวลาผม stream ภาพความคมชัด ความกระตุกความเสถียร มันได้ดีขึ้น ผมมองว่าการถ่ายทอดสดผมคนดูก็ได้อรรถรสมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่า สิ่งนี้ที่ผมตัดสินใจในวันนี้ ผมตัดสินใจดีแล้ว ผมไตร่ตรองดีแล้วนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอโทษนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่เข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้นะครับ แต่นี่ก็คือ สิ่งที่ผมได้ตัดสินใจไปแล้ว นะครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายครับลืมอีกเรื่องนึงครับอีเมล รหัสผ่านทุกๆอย่างนะครับ ผม มีให้หมดนะครับ อีเมลที่จะเปลี่ยนรหัส อีเมลที่จะเอาไว้ลบตัวละครนะครับ ทุกอย่างมีข้อมูลครบ เพราะฉะนั้น นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับว่าซื้อ ID ผมไปแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนรหัสได้ ไม่มีอีเมลให้ เราไม่สามารถเปลี่ยนรหัสอีเมลได้อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับผม โอเค ของในวันนี้มีเท่านี้ วันที่ขายก็จะมีเท่านี้ จะไม่ลดครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ